โอเคค่ะ อันนี้นะคะเราจะมาสอนใช้เครื่อง UV spectrophotometer นั่นเองนะคะ เครื่อง UV ของแลบเรานะคะก็จะเป็นฮิตาชินะคะรุ่น U1900 นั่นเองเนาะนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการวัดทั้งหลายแหละนะคะเราก็มาดูนี่คือ cuvette นะคะ เราจะเห็นได้ว่า cuvette นี้เนี่ยนะคะเป็นมันจะไม่เหมือน cuvette พลาสติกเนาะมันคือ cuvette ควอตซ์นั่นเองนะคะ เราจะใช้ cuvette ควอตซ์เท่านั้นสำหรับการวัดด้วย UV spectro นะคะ เพราะว่าควอตซ์เนี่ยจะไม่ดูดกลืนแสง UV เนาะ ก่อนอื่นนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ คล้ายๆกันนะคะ ก็คือต้องทำความสะอาดนะคะของ cuvette นะคะ ให้เรียบร้อยก่อนเนาะก่อนจะวัดนะคะด้วยน้ำกลั่น เนาะนี่นะแล้วก็ซับอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าอาจารย์จะพยายามจับแค่ตรงด้านข้างแค่นี้พอนะคะ คราวนี้เนี่ย เวลาเราจะวัดค่ะ เราก็ต้องทำ blank ก่อนนะคะเซตศูนย์ก่อนเสมอนะคะ ซึ่งศูนย์ในที่นี้หรือ blank ของเราในที่นี้เนี่ยก็คือน้ำกลั่นนั่นเองนะคะ อาจารย์ก็ใช้การบีบน้ำกลั่นเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูเนาะอย่าให้มีฟองอากาศนะคะอยู่ใน cuvette เนาะเช็ดให้เรียบร้อย นะคะ นี่เนาะ นะคะ แล้วก็อย่าให้มีลายนิ้วมือด้วยเนาะจากนั้นค่ะ มาดูที่เครื่องนะคะ เราก็จะเสียบนะคะ หนูดูนะคะ แสงนะคะของเครื่องอันนี้ผ่านมาทางนี้นะคะ ดังนั้นเราควรจะวาง cuvette แบบไหนแบบนี้หรือแบบนี้ใช่ไหมถ้าแบบนี้แสงมันก็จะผ่านตรงด้านขุ่นถูกปะก็จะไม่ถูกต้องนะคะ เราก็วางแบบนี้โอเคเนาะเครื่องนี้จริงๆแล้วมันจะใส่ได้4 cuvette แล้วมันใช้ชักเข้าชักออกได้แต่มันเสียเพราะฉะนั้นใช้ได้แค่ทีละอันนะคะ อันนี้ก็เป็น blank เนาะทำใส่เสร็จก็ปิดฝาไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูว่าเซตค่า lambda ที่เราต้องการวัดเนาะ อันดับแรกก็กดไปที่ go to WL นะคะ คือ go to wavelength ตรงนี้จะขึ้นเนาะ เริ่มต้นนะคะ ในหนังสือเราจะให้ 230 เนาะ แต่ถ้าเราทำจริงๆ อาจารย์จะให้เริ่มต้นที่ 250 นะคะ แล้วก็เพิ่มไปทีละ 5 นาโนเมตรนะคะ แล้วหนูก็กด enter รอแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงเครื่องอยู่เนาะ moving moving เนาะ จนมันนิ่งแบบนี้ก่อนนะคะ ในนี้เป็น blank ใช่ไหมคะ ให้กด auto zero นะคะ ก็คือบอกให้เครื่องมันรู้ว่านี่คือ blank นะคะ คือค่า OD เท่ากับ 0 นั่นเอง อย่าเท่ากับกันนี้เนาะ จากนั้นค่ะ เราก็เอา blank ออกมานะคะ แล้วเราก็เอาโปรตีน ซึ่งอันนี้ฉันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่างของโปรตีนหรือกรดอะมิโนใส่เข้าไปที่ตำแหน่งเดิมเนาะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แค่นั้นเอง ค่าที่ได้นี่หนูก็จดค่าออกมา โอเคไหมจากนั้นเราก็วัดต่อที่ 255 ใช่ไหมคะ หนูก็เปลี่ยนเอา blank นะคะ มาใส่ อย่าลืมปิดฝาเนาะ เหมือนเดิมไปที่ go to wavelength 255 กด enter นะคะใจเย็นๆนะรอให้มันขึ้นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ลืม set zero ให้เป็น00นะคะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยน ใส่สารของเรา แล้วก็ปิดฝา ก็ได้ค่าหนูก็จดค่า ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง 350 นะคะ แล้วหนูก็เอาค่าที่ได้มาพลอตนะคะ เป็นสเปกตรัมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง UV ทำแบบง่ายๆนั่นเองค่ะ